ครับวันนี้มาถึงวันแม่นะครับ ก็จะจ้อย ค่าววันแม่ ให้ฟังสักหน่อยนะครับ <laughs> ก็แต่ง เมื่อแต่เจ้านี่มาได้นะครับ อันเรื่องอันอันจ้อยนั่นนะมัน อืมถ้า ตามที่มันอู้กันมานะครับ การจ้อยนั้นมันก็จะมีอยู่ ถ้าเราเราเราดูว่า ยาวสั้นนี่นะครับเออเอออันอันเร็วหูโวยจ้าไอ้นะโทษที โวยจ้าบนเพิ่นจะนับแบบโวยจ้านะครับ เพราะมันจะมีสามสามจังหวะนะครับ จังหวะโวยที่สุดก็คืออันม้ายำไฟไปแบบกระลึกกระลึกกระลึกท่านไปกอยอันที่เพิ่นห้ามกันลงกันที่วัดพระธาตุละปูนนะครับอันนั้นคือม้ายำไฟนะครับเห็นไหม เพิ่นจะไปเป็นปุ๊บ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 เห็นไหมอ่าก็ลดลงมาหน่อยก็คือเป็นการก้งให้บงมันก็จะเลี้ยวไปเลี้ยวมาจ้อย อ่าแบบทั่วไปแบบ จ้อยงานวัดจ้อยจีบสาวจ้อยอย่างนั้นแล้วก็บาง จ้าสุดก็คือวิงบอลนะครับวิงบอลนั้นมันจะว่าเป็นห้ำให้ ห้ำให้ห้ำให้ห้ำอย่างก็ว่าไปวิงบอลนะแบบวิงบอลนะแบบคล้ายๆห้ำหุยหุยนะเออนะมามาโอเคนะครับ อันนี้แบ่งแบบบวยจ้านะครับ อ่า แถมเอ่อแถมแบบหนึ่งก็คือเปิ้นจะแบ่งแบบอันเออแบบอันเปิ้นไปหั่นแบบอันธรรมชาติมานะบาง อ่าบางคนเปิ้นก็ไปหั่นแบบธรรมชาติมาแล้วเปิ้นก็มาเอามาแต่งเป็นทำนองของเปิ้นนะอย่างเช่นนะครับ อ่าทำนองเป้าก่อยใบนะ <laughs> เปิ้นก็ไปหั่น เวลาอันใบเป้ามันอัน อ่า ใบเป้ามันอันโดนลมนะครับมันก็จะพยับพยับพยับไปเป็นจังหวะจังหวะจังหวะเออเนี่ยเปิ้นก็มาว่าเอออันเนี้ยจอยแบบนี้มันเป็นเป้าก่อยใบแล้วเออก็ว่าไปนะอันเนี้ยอันนี้คือลักษณะของธรรมชาตินะใช่ไหมบางคนก็ว่าเอ๊ะนกเขาเหินเนี่ย <laughs> เป็น บินเข้าไป ก็ว่าไปเรื่อยนะใช่ไหม บางคนก็กงเหี่ยวบงเออก็อาจจะมีอยู่กงเหี่ยวบงก็มีบางคนก็ อย่างกับหัวมันก็แล้วแต่จะสรรสร้างอัน อันอันทำนองกำโอมานะครับแล้วแต่ไผ่มันแล้วก็อันนั้นก็โอเคนะครับ อันนี้ก็ว่ากันไปแล้วก็ไอ้เรื่องทำนองนะครับวันนี้ผมจะมาจ้อยในทำนองของ โก้งเหี่ยวบงผสมวิงวอนนะครับมาเป็นจ้อยอัน ข้าวพระคุณแม่นะครับแม่มาวันนี้นะครับมาเอาลองเอาลองไปก่อยนะครับมาลองไปก่อย ข้าวที่แต่งไว้นะครับมา ลดหน่อยเพื่อจะได้อ่านแล้วก็โอเคนะครับ กะ ละ ปุ ละโต ยอขึ้น ยืนยก ปก เกตเก้า เบื้องเป่า เกษา ขอน้อมนบ เคารพไหว้ สา แม่พระมาดา ผู้บังเกิดเก่า เลี้ยง ลูกมาด้วยนมสอง เต้า ข้าวม่ำน้ำนมพังพร้อม บ่แนมกิน ของเผ็ดของฮ้อน กลัวลูกน้อย บ่สะเบยตอนอยู่เดือนนั้น เขากำแต่หืย บ่ละเลยก้อย มดแมงตอมไก่ ประคบประงม อุ้มสอดแต่ใบ ฮือลูกจื่นบ้านยิ้มแย้ม เจ็ดแปดเดือนภูมิฟักคักแคม ตั้ง ไข่ลูกน้อย หัดไป ตอนขวบตึงเต้า โอเอขานขาย ป่อแม่งายเป็นกำเบื้องต้น แพมเพอใจสอย ใส่ตุ่มหุ้ม ก้น บ่ฮือห่อเฮือนเปื้อนเลอะ อาบน้ำขัดสีมีมันเบิกเบอะ เอาจนเกลี้ยงชวีวัน เริ่มย่างย้าย คือแม่ได้หาน พัดพันย่างไป ได้สองสามเก้า ด้วยแม่พักใส เป็นไปตามดาว ที่ลูกน้อยอ่อนเปิงมี พอย่างเก่ง แล้ว เติบใหญ่ดีหลี กึดหาต่างดี มาใส่ลูกน้อย เฮียน อนุบาลก็เทิมจ่อง ห้อย แปลงแต่นา หาเสาะ เป็นนี้เป็นสินก็ทนเอาเนาะ เพื่อให้ลูกได้ งานดี เลี้ยงชีวิต ไปตามวิธี ตามเปิงมีอยู่ในโลกลา คุณแม่ตั้งหลายแผ่ภัยเจ้าข้า ขอน้อมวันตาแม่ไทย อันพระคุณมากล้นแต่ใส จะทดแทนได้ จาใด มะ โนนาย หัวใจ ข้าเจ้า ขอเป่าขับไว้ไปจนสิ้น จีวาก่อนแลนายเฮย ครับข้าวมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ มันก็ เรื่องจ้อยมันก็ทำนองมันก็คล้ายๆกันนะครับ <laughs> มันก็สุดแล้วแต่อันไผจะเอื้อนตรงไหนมันจะหยุดเอื้อนตรงไหนท่านเอาไปฝึกเอาเองนะครับเห็นไหม อ่าวิธีวิธีจอยมันก็มีหลายแต่หลายจังหวะหลายทำนองนะครับมันก็ ท่านก็ไปฝึกเอาเองนะครับท่านจะเอาแบบไหนท่านเอาตามที่ท่านท่านจะชอบได้มันก็เนี่ย ใกล้เคียงแบบแบบเนี้ยแล้วครับเห็นไหมครับ ครับวันนี้ผมก็ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ